ถ้าผมคิดเลขผิดคลิปนี้จะจบ Math Obby แต่ใช่ครับ นั่นคือผมเอง เสียงเบาไม่ต้องสงสัยนะครับ เพราะกูลืมเพิ่มเสียงไมค์
ว้าว
สองบวกสองเป็น
สี
สี่
่
เจ็ดบวกสี่เป็น เอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ปีกูอือหือสิบสี่สิบเอ็ด
สรุปกูจะตายเพราะกูเล่น obby ไม่ผ่านไอ้สัส
เอ้ย ปีกกูใหญ่อะทำไงได้ อ่า ได้แล้วหกบวกสามเป็นเก้า ชิวจังวะ
เอ้ยเนี่ยกูตายเพราะกู
โอ้โหเกียน
เล่น obby ไม่ผ่านเนี่ยไอ้เหี้ย
สิบสาม เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบห้าหก สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปด
กูไปลบแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย รีบจังนะ
ไม่รอไม่รอ
โอ้โห
อ่านะกูกูรอก็ได้เหี้ยแม่งกูกูเล่น
สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปด
obby ไม่ผ่าน
สิบสองบวกสิบเอ็ดเป็น ยี่สิบสาม
ยังไม่
สิบหกบวกสิบสี่เป็นสามสิบ น่าจะมีแบบ ให้แบบ เออ เลขเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย น่าจะดีเลย สิบเก้าบวกสิบห้าเป็นเก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สี่ลบหนึ่งสามสิบสี่ ยี่สิบเอ็ดบวกยี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสอง
หมดแล้วสี่สี่ต่างหาก
จบละ ปา subtraction โอ้โห ง่ายจังวะ ห้าลบสามเหลือสอง เก้าลบห้าเหลือสี่ ไปครับ ไปครับ สิบสี่ลบหกเหลือ แปด สิบเจ็ดลบสิบเอ็ดเหลือ หก
สรุปคือกูผ่านเอ้า
อ้าว
เนี่ยไอ้เหี้ย
ยี่สิบสามลบสิบแปดเหลือ สิบ ไม่ใช่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ห้า โอ้โห ตัวกูยิ่งใหญ่ๆอยู่
ปีกเบิ่มเบิ่ม
สามสิบลบสิบห้า เท่ากับสิบห้า ยี่สิบเจ็ดลบสิบสี่ เอ้ย สี่เจ็ดลบยี่สิบสี่ เจ็ดลบสี่เหลือสาม สี่ ยี่สิบสาม ห้าสิบสองลบสิบสาม เท่ากับ ห้า สี่ สาม สามสิบเก้า
อ้าวอ้าวอยู่ดีกูก็ตาย อ๋อกูเข้าผิดช่อง
โอ้โห รีบชิบหาย
เอ้าเนี่ยกูไม่ผ่าน obby เลยไอ้เหี้ย
เจ็ดหกลบสามสองเหลือสิบสี่ เข้าตามมึง
เกรียนที่หมาย
อ่า เข้าตามมึง
อ้าวอ้าวอ้าวกูลืมดู
อ้าว เกียร์นะเนี่ย ห้าสิบสี่
แค่เป็นเลขสี่ก็พอแล้วปะ
เครดิต owner builder thumbnail artist โปรแกรมเมอร์ ยู ไอ designer music composer แล้วก็มึงที่เป็น Math Pro เฮ้ย Music Composer โคตรเอาอ่ะเนาะ
คืออะไร คืออะไรวะ
เครดิตไง มีมีพวกเราด้วย Math Pro
Math Pro ก็นะ
กูชอบ Music Composer ว่ะแม่งเพลงแม่งเท่ดี สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสามสองหก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเกียน โอ้ยเกียน
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยเกียน โอ้ยเกียน
อุ้ยอุ้ย
อ่าโอ้ย
อ้าว
ที่เดิมเลย ถึงด่านนี้แล้วครับสี่สามสิบสอง ห้าห้ายี่ห้า
เอ้า
หกห้าสามสิบ เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า เก้าแปดเจ็ดสิบสอง สิบเอ็ดสามสามสิบสาม เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ปะ อะไรเนี่ย สิบห้าห้าสิบ เรียบฮะ หารปะ แปดหารสอง ยี่สิบสองหารสองเท่ากับสิบเอ็ด สามหกหารสามอุ้ย
อ้าว โคตรเกลียดเลย
สามหกหารสาม สิบสองสามสามสิบหก ร้อยยี่สิบห้าหารห้ามันคิดไม่ได้เหรอวะเจ๊
ความจริงเขาอาจจะไม่ผ่านล็อบบี้ก็ได้
ไม่เขายืนมันยืนหน้าตรงเนี้ยนานละร้อยยี่สิบห้าหารห้า ยี่สิบห้า สองร้อยหารสี่ ห้าสี่ยี่สิบ เก้าสิบสองสี่สิบห้า เจ็ดสิบห้าหารห้ายี่สิบห้าเอ้ยห้า ห้าหนึ่งห้าหกเจ็ด ห้าหนึ่งสิบห้า ห้าสิบหกหารสองสิบแปด
เอ้า
ยี่สิบแปดดิ
อ๋อ
นั่นแหละฮะ นั่นแหละ
อุ้ยสีมันกลมกลืนเกินไปปะวะ
แปดแปดเจ็ดห้าหกเจ็ดสิบ ร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบหารหกหก หกหนึ่งหกสองสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่ อ้าวจบแล้วนี่
อ้าว กูตาย
เฮ้ยห้า challenge ว่ะ เอามึงมึงมึงหารเสร็จยังเนี่ย
แป๊บหนึ่งกูกูเล่นล็อบบี้ไม่ผ่าน
challenge ห้าสองสิบลบสิบเหลือศูนย์ สิบสองสี่สี่สามสิบสองหกสามสิบแปด
ใช่ เออโอเคกูไม่ต้องคิดแล้วกูตามมันไปเลยจบ
โอเค เก้าสี่เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองแปดเก้าสามยี่สิบเก้าสี่สามหกสามหกลบห้าสามเอ็ด โอ้โห เขากดปะเนี่ย
อะไรเนี่ย
ซูมออกไม่ได้ด้วย
เฮ้ย
อ่า เกียร์
อะไรดีวะ เอ้ย
เขาบอกว่าถ้าเอ้ยเนี่ยถามพอดี แปดสองสี่สิบแปดบวกสี่ยี่สิบสอง
แปดสองสี่ เนี่ยมาแล้วเนี่ย
อะไรกันเนี่ย ใช้เทคนิคเดิมไหมปะแบบ เอา ใช้เทคนิคมองได้ปะ ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่
เออ
อันขวา เอออันซ้ายนี่หว่าไม่ใช่ขวา อันนี้ไม่ใช่
กูอ่านกลาง
อันกลาง
อันกลางใช่ เจ็ดเจ็ดสี่เก้าสิบสอง
เจ็ดเจ็ดสี่เก้าลบเจ็ดเหลือสี่สอง ใครแม่งจับเจ็ดเจ็ดเจ็ดกับศูนย์วะไอ้เหี้ยบวกลบเก้าสามสิบแปด
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
เก้าสามสี่หก เจ็ดห้าสามห้าบวกสิบสามสิบแปด เฮ้ย ปึ๊บเออห้าห้าสิบห้าหารสิบเอ็ด เท่ากับห้าเจ็ด ห้าสามห้า
เออตายเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ยอันอันสุดท้ายอะไรเนี่ย อ๋อหนึ่ง แม่งทำให้ดูงงๆแต่แม่งเกรียนจบละโอ้โห Math Pro โอ้โคตรชิวเลย
แค่นี้เหรอ
สำหรับนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ตัวนี้ สวัสดีครับ